มันจะมีพ่อแม่บางคนที่เขาก็ ก็ไม่ได้ฟังเสียงลูกสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย อืม
อืมอย่าเขาอย่าใช้คำว่าเท่าไหร่เลยใช้ว่าไม่ฟังเลยดีกว่า
อันนั้นมัน <laughs> บางคนก็ฟังครึ่งนึงไม่ฟังครึ่งนึงอย่างเงี้ย
เออ
มันจะมีอยู่
แล้วในหนังเป็นยังไงต่อ
ในหนังเหรอ
อืม
ก็พอมันโดนพ่อแม่กดดันมากๆ มันก็เลย Turning Red เลย เป็นตัวแพนด้าที่น่ารักมาก
<laughs> เลย <laughs>
สีส้มๆ สีแดงๆ
อืม
อะไรเงี้ย
อืม อันนี้คือรายการอะไรรายการเราชื่อว่า Have You Watched
Have you watched
อี พี ทู นะครับหลังจากตอนแรกเราเรา
ดูหรือยัง ดูหรือยัง เรื่องนี้
<laughs> หลังจากตอนแรกเราปล่อยเป็นเสียงอย่างเดียว
อืม
เอ่อตอนแรกเราพูดถึงหนังเรื่อง Surveillance นะครับแล้วก็ตอนนี้เราจะมาคุยเรื่องไหนหนังเกี่ยว
คุยเรื่อง Turning Red ที่อยู่ใน Disney Plus
Disney Plus นะครับรู้สึกว่าเป็นของ Pixar ป่ะ Pixar เป็นสตูดิโอย่อยป่ะ
ใช่ใช่ เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงเอเชียที่โตที่แคนาดา
เด็กเอเชียเอเชียตะวันออกใช่ป่ะ
เออเอเชียฮ่องฮ่องกงอะ
ฮ่องกงกวางตุ้ง
เพราะว่าในหนังมันขึ้นว่าเขา speak Cantonese ต่อ
คือคำว่า Cantonese เนี่ยอาจจะมาจากจีนใต้ก็ได้นะพวกกวางตุ้งพวกอะไรที่มันใกล้ๆกันอะใกล้ๆฮ่องกงอ่ะทีนี้ยังไงต่อความน่าสนใจของหนังเรื่องนี้คือ
เด็กมันโตมากับพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกสไตล์แบบเป็นแบบเอเชียเอเชียมากๆ คืออยากให้ลูกเรียนเก่งๆ ต้องเรียนให้ได้แบบ A กิจกรรมต้องแบบเด่นอะไรเงี้ย
กิจกรรมดีกีฬาเด่น
เออประมาณนั้น
ของยูโดเป็นได้ไหมตอนเด็ก
เป็นก็โดนโดนให้เรียนแต่ว่า ไม่ได้แม่แม่ไม่ได้บอกว่าต้องต้องเก่งอะไรเงี้ยไม่เหมือนในหนังคือในหนังแม่บอกว่าต้องเก่งไง เออ
แล้วตัวละครตัวละครที่ชื่อเหมยเหมย
ต้องดีอะไรเงี้ยถ้าไม่ดีต้องโดนดุอะไรเงี้ยแต่ว่า
แล้วตัวละครที่ชื่อเหมยเหมยทำทำเก่งจริงไหมในหนังเขาเขาบอกว่าได้
เก่ง
เอ นะใช่ไหม
ใช่ ทั้งเรื่องก็ได้ทั้งเรื่องก็พยายามบอกว่าแบบมันเก่งมากอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อนในโรงเรียนเรียกว่าเป็นแบบเบียโดอะไรเงี้ยประมาณนั้น
เวียดโด เวียดโดเพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันเก่งมันเก่งเกินไง
อ๋อตอนตอนที่เด็กอะแม่ส่งไปเรียนพิเศษ
ใช่ก็เรียนจันทร์ถึงอาทิตย์เรียนแต่อันนี้คือในวัยที่แบบเด็กมากนะแบบไม่เกินปสามอะที่แม่ทำแบบเนี้ยให้เรียนไปเรื่อยเงี้ย
โอ้โห อืม
จนกระทั่ง พ่อบอกว่าเออไม่ไม่ต้องเรียนแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ไม่ happy แล้วลูกไม่ happy แล้วอะไรเงี้ยมันมันเยอะเกินอะไรเงี้ย เหมือนสังคมตอนนั้นก็คือว่าลูกของ คนอื่นๆแบบที่เป็นเพื่อนแม่อย่างเงี้ยเขาก็เรียนกันหมดไง
อืมรุ่นพี่ก็เป็น
แต่มันยังดีที่ที่แม่คิดได้ไง ที่แม่รู้สึกว่าทำตามที่ที่ลูก happy ดีกว่าอะไรเงี้ยมันจะมีพ่อแม่บางคนที่เขาก็ ก็ไม่ได้ฟังเสียงลูกสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย อืม
อืมอย่าเขาอย่าใช้คำว่าเท่าไหร่เลยใช้ว่าไม่ฟังเลยดีกว่า
อันนั้นมัน <chuckles> บางคนก็ฟังครึ่งนึงไม่ฟังครึ่งนึงไง
เออ
มันจะมีอยู่ ก็พอมันโดนพ่อแม่กดดันมากๆมันก็เลย Turning Red เลยเป็นตัวแพนด้าที่น่ารักมาก
<laughs> เลย <laughs>
สีส้มๆสีแดงๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
หนังมันก็ทำประมาณว่าเออเวลาเด็กมันโดนกดดันเยอะๆมันอึดอัด
โอ้น่าจะฮิตคนจำนวนมากเลยนะคือนอกจากจะฮิตฝรั่งไอ้นี่ฮิตไอ้พวก ลูกหลานเอเชียลูกหลานจีนที่ไปอยู่ทางตะวันตกแล้วเนี่ย
อืม
ก็ยังมาฮิตกลับมาที่ประเทศต้นต้นกำเนิดด้วยนะ
อืม
ถ้ามันมาถึงเนี่ย ด้วยสภาพสังคมอ่ะมันไม่ค่อยมีทางออกให้กับคนที่ไม่ค่อยเก่งหรือไม่ชอบเรียนหนังสืออ่ะ
อ่า
มันเลยกลายเป็นระบบที่แพ้คัดออกคือตั้งแต่อนุบาลสอบเข้าอนุบาลสอบเข้าปหนึ่งสอบเข้าปหกเออมหนึ่งมสี่
อืม อืม
อย่างเงี้ยถึงถึงมหาลัยเลย คือทุกอย่างมันเป็นเกณฑ์ที่แบบต้องไต่ไปเรื่อยๆอีกแล้ว มันทำให้พ่อแม่ ต้องยอมรับว่าพ่อแม่รุ่นหนึ่งก็ต้องกดดันเพราะว่าถ้าเขารู้สึกว่า ถ้าเขามีลูกแล้วลูกเป็นคนที่แพ้ในระบบ
อืม
เขาก็ไม่สามารถจินตนาการถึงอนาคตของลูกของของเขาเองได้เพราะว่ามันสะท้อนกลับไปกลับมาเนี่ย
อืม
เออพี่ก็รู้สึกว่าแบบเออมันมันสังคมมันดูน่าเห็นใจจังวะ มันไม่มีทางออกให้พวกเขาเลย
อืมคือมันเป็นการ์ตูนอะนะ มันก็เลยไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันดราม่ามากจริงๆไอ้ storyline แบบนี้มันสามารถทำให้เป็นแบบ พลิกไปแบบดราม่าจัดๆเลยก็ยังได้อยู่
อืม
เออ
ทีนี้เราเราในฐานะที่เราดูเรื่องนี้เราเราโดนสองแบบแบบแรกคือเราดูในฐานะที่เราเป็นเด็กที่ผ่านระบบนี้มาก่อน
อืม อืม
แบบที่สองคือเราในฐานะพ่อแม่เพิ่งเราเราเป็นเพิ่งเป็นพ่อแม่เด็กเล็กมา
อืม
ยูรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่ามันมันแย่นะถ้าถ้าเราเห็นคือเราก็เห็นปัญหามันมาขนาดนี้แล้วอะแต่ถ้ามันจะแย่มากถ้าเกิดยังทำตัวแบบนั้นอีกซ้ำๆไปอีกแบบแบบนึกออกไหมแบบเออทำไมมึงไม่หยุดวะ
อืม
<laughs> ทำในเมื่อไม่ดีทำไมไม่แบบเขาเรียกอะไรอะ ไม่อย่าใช้คำว่าไม่ดี ในเมื่อมันไม่เหมาะกับลูกเราอะ ทำไมเรายังถึงต้องต้องทำอีกอะไรเงี้ยมันก็จะยังทุกวันนี้ก็ยังมีคนอย่างนี้อยู่ที่แบบว่า เออแบบมันไม่ได้เหมาะกับลูกมึงเลยนะแต่ก็ยังทำแบบไปจะฝืนให้เด็กมันบังคับเด็กอะไรเงี้ย
เออเพราะว่าเรารู้มันแต่แรกเราเข้าใจเรื่องนี้แต่แรกเนาะเราเลยพยายามจะไม่เป็นพ่อแม่
เออ
แบบที่ในหนังเป็น
อืมคือเราต้องมองภาพกว้างๆด้วยอ่ะเลี้ยงเลี้ยงเด็กคนหนึ่งอ่ะมันจะมีอย่างนี้อีกนะคือเห็นลูกสนใจอย่างหนึ่งแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันชอบ
อืม
แต่จริงๆแล้วเด็กอ่ะมันก็สนใจหมดแหละ
ใช่ทุกอย่างของเด็กคือเรื่องใหม่เรื่องใหม่ในชีวิตเขา
คือ คนเป็นพ่อแม่ก็ต้องก็ต้องถอยลงมาออกมาหน่อยมาดูว่าเออเขา ก็สนับสนุนเขาไปถ้าเขาชอบเดี๋ยวเขาก็จะคีปทำต่อเองแต่ถ้าเขาไม่ชอบอ่ะก็ต้องทำใจให้ได้ว่าเขาไม่ชอบแล้วก็ต้องเลิกไง
อืม
มันจะมีแบบเฮ้ยก็แบบทำไปแล้วอ่ะอย่างเงี้ยเรียนไปแล้วอ่ะมันก็ต้องไปให้สุดสิวะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ตายกันไปข้างหนึ่ง
เออ
อืมพี่อ่ะ
แล้วพอดีพอดีหนังเรื่องนี้เราดูจบ
อืม
ก็มีข่าวจากเวียดนามมาพอดี
อย่าง Facebook ดักฟังดักอ่าน
แต่พี่เห็นเพื่อนเพื่อนพี่แชร์แชร์ก่อนหน้านั้นแล้วก่อนหน้าที่จะ
<chuckles> เราจะไม่เห็น
เออก่อนหน้าที่หนังมันพี่จะดูหนังกันอยู่แล้ว ก็ จะบอกว่า ต่อให้ เพราะมันเป็นโซเชียลนะข่าว fake มันก็มีใช่ไหมแต่ต่อให้เรื่องเรื่องเวียดนามไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยเราก็รู้อยู่ดีอยู่แก่ใจว่า ถ้าไม่เด็กคนนี้
อืม
ก็ยังมีเหยื่อในระบบเนี่ยจำนวนมาก ที่ไทยเนี่ยมีเยอะมีหลายเคสมาก
อืม
แล้ว แล้วบางคนไม่ได้เกิดขึ้นในวัยมัธยเอ่อมัธยมด้วยบางคน เข้าไปอยู่ในระบบมหาลัยแล้วเป็นผู้ชนะแล้วหมายถึงว่าสอบเข้าอะไรไปแล้ว
อืม
ก็ยังมีปัญหาแล้วเรื่องเคสนี้แบบนี้เกิดขึ้นในยุคแต่รุ่นพี่แล้วนะ
อืม
แต่พี่เข้าใจว่ารุ่นหลังเนี่ยถ้าพ่อแม่ยังไม่เลิกจะเป็นหนักกว่าเดิมเพราะว่ามันมีเรื่องโซเชียลมีอะไรมาเกี่ยวข้องอีก
อืม
อืม
แล้ว
พี่
อ๋อแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ในหนังมันนะพี่ดูคือพอ พอพ่อแม่ ในในหนังน่าจะเป็นแม่ซะส่วนใหญ่คือพอแม่ของเหมยเนี่ยแบบ เขาเรียกอะไรอะ ตั้งความหวังไว้อะไรเงี้ยสูงสูงใช่ไหมจนกลายเป็นว่าลูกต้อง
อืม
ลูกต้องทำให้ได้ ตามที่แม่ต้องการเพื่อให้เห็นเพื่อเพื่อลูกที่จะอยากเห็นแม่แบบ happy อะไรเงี้ย
อืม
ทั้งทั้งที่ตอนที่มันตอนที่มันกลายเป็นแพนด้าเป็นตัวแพนด้าใหญ่
อืม
สิ่งที่มันทำให้มัน calm ได้คือเพื่อนมันเพื่อนมันที่ที่รักมันแบบว่า
อืม
unconditional love อย่างเงี้ยแบบ
อืม
no matter what อะไรเงี้ย
อืม
เออไอจุดเนี้ยที่มัน
เฮิร์ตนะ
คนเป็นพ่อแม่ดูแล้วน่าจะ hurt อยู่เพราะว่า
เออ
สุดท้ายแล้วลูกแม่ไม่ได้นึกถึงพ่อแม่ซ้ำอะ
อืม
<laughs> ก็เป็นความ hurt อยู่
คือมันนึกถึงเหมือนกันแต่มันนึกถึงอีกมุมหนึ่งมันนึกถึงว่า
นึกถึงอีกมุมนึงนึกถึงมุมที่ทำให้มันกลายเป็น red อะ
เออทำคือเหมยเนี่ยมันแสดงออกในหนังอยู่ว่ามันอยากให้แม่มัน proud
พาว
ที่มันเรียนเก่งเนี่ย เพราะมันอยากจะให้แม่พิสูจน์ให้แม่มันรู้ว่ามันทำได้
อืม
เออ ก็นั่นแหละ แล้วเอาจริงนะพวกนี้นะถ้าถ้าพ่อแม่เป็นเป็นแบบนี้นะลูกจะพยายามทำอย่างนี้ไม่รู้จบในชีวิตเขาอะ
อืม อ๋อแต่ที่ยิ่งแย่เข้าไปอีกในหนังก็คือว่า ลูกพยายามทำขนาดนี้แล้วอะให้ทำเพื่อแม่เขาได้แบบ
อืม
ให้พราขนาดนี้แล้วอะแค่จะขอไปดูคอนเสิร์ตอะแม่ก็ไม่เชื่อใจอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็เลยทำให้เด็กมาคิดว่าแบบเอ้ยแล้วที่ผ่านมาเราทำไปทำไมวะ
เออหนังไม่ค่อยได้คิดป่ะ
คิดมันพูดมีซีนมันพูด
อ๋อมันพูดอยู่ใช่ไหมอ๋อมันพูดอยู่ใช่ไหมโอเค
มันพูดแบบ so what's the point อะไรเงี้ยที่มันพูด
เออเพราะว่ามัน
พูดกับเพื่อนมันอะ so what the point แบบ มันไม่พ่อแม่ไม่ trust ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
เออเพราะว่ามันโตมาในสังคมที่มันมีมันมันกึ่งหนึ่งอ่ะด้านหนึ่งครอบครัว family เป็นจีนใช่ไหม
อืม
แต่ด้านหนึ่งมันก็โตในโลก set up แบบตะวันตกเพื่อนแบบตะวันตกใช่ป่ะมันก็เลยพูดแบบพูดขอใจแต่ว่ารุ่นพี่อ่ะ
อืม
ไม่มีกระตั้งคำถามอย่างนี้นะ
อืม
ไม่มีกระตั้งคำถามอย่างนี้เด็กว่า what the point
ไม่แต่มันพูดกับเพื่อนมัน <laughs> ไม่ได้พูดกับแม่มัน
แย่แย่ ใช่ใช่แต่ว่าเพื่อนพี่เนี่ย
อ๋อ not even ตั้งคำถามใช่ไหม
พูดกันเองอ่ะ เออ not even ตั้งคำถามกันด้วยกันเองอ่ะ เอออย่างน้อยๆหนังหนังมันก็
What the heck
หนังมันก็โชว์อยู่
โตยังไงวะ
เออมันโชว์คือมันอย่างนี้แหละ
โต
คือพี่เชื่อว่าเจนเจนเจนแต่ละเจนที่ห่างกันสิบปียี่สิบปีเนี่ยมีผลจริงๆมีผลจริง
เออ ต่าง เพราะอย่างอย่างรุ่นจากอย่างเงี้ยถ้า มันรู้สึกว่าสิ่งที่พ่อแม่ทำไม่โอเคมันยังมีการตั้งคำถามอยู่ไง
ๆอืม รุ่นพี่นะอาจจะมีคนอย่างพี่ที่ตั้งอยู่แต่ว่า
คือจะไม่มีเพื่อน
ไม่ไม่อยากเทียบเลยคือ completely ปล่อยไปเลยส่วนใหญ่นะที่ปล่อยเดินไปตามน้ำเลยรุ่นพี่ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เลย อืม
น่าสงสารจังเลยชีวิตดูไม่มีจุดยืน
โอ้ เออ
ไม่มี
พี่เลยกลายเป็นคน
แล้ว
คนที่เล่นไม่ครบ
แต่ไอ้ไอ้การสอนลูกแบบนี้มันมันเป็นพื้นฐานของของหลายๆเรื่องเหมือนกัน
อืม
แบบใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาพอเขาส่วนหนึ่งจุดหนึ่งเขาจะโตไปแบบเขารู้สึกว่าเขาไม่มี choice นอกจากว่าทำให้พ่อกับแม่ proud อะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งมัน hurtful อยู่เพราะว่า อย่างน้อยชีวิตของเขาเขาควรจะได้ใช้แล้วก็เขาเรียกอะไรได้ enjoy มันอ่ะ
อืม
อืมไม่ใช่มานั่งทำให้คนอื่น proud แบบ not even her parents อะไรเงี้ย
อืม
อืม
โอ้ฟังแล้วแบบ เออแต่แต่อย่างน้อยโชคดีอย่างที่เราเลือกที่จะไม่เป็นพ่อแม่แบบนั้นแต่แรกตั้งแต่เขายัง
ตั้งแต่เขาเด็กอะทารกอะ
เออเขาเด็กเราเลือกไม่เลือกที่จะเลือกที่จะไม่อย่างนั้นเลย
อืม
ก็ ยังไงดีอะก็ถ้าใครเป็นพ่อแม่อยู่เราเรารู้สึกว่าตัวเองกำลัง กำลังตั้งความหวังหรือพยายามฟอร์สลูกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ก็ลองทบทวนตัวเองดูนิดนึงนะผมอยากจะไม่อยากให้มันเรื่องพวกนี้มันเกิดซ้ำๆซากๆอีก
อืม
อยากอยากหยุดหยุดวงจรแบบนี้
อืม
เออ
ให้กี่ดาวหนังเรื่องนี้
ของพี่เหรอ
อืม
จากเท่าไหร่
ห้าดิ
ห้าเหรออาสี่
สี่เพราะว่า
เพราะว่า พี่ไม่ชอบแม่ในเรื่องนี้มันมัน เอาจริงแล้วมันมีส่วนผสมระหว่างความเป็นคนจริงๆในชีวิตจริง
อ่า
กับความเป็นการ์ตูนอยู่แต่ว่าพี่พี่ชีวิตจริงพี่เห็นพี่
อืม
experience แบบนี้มาแต่แม่แม่พ่อแม่พี่ไม่ถึงขนาดในหนังนะ
อืม
แม่พี่ยังใจดีกว่ายังเปิดกว้างกว่าเขาแต่ว่าในหนังเนี่ยมันดูแล้วโอ้ยอึดอัดในฐานะลูกคือเนื่องจากว่าหนังมันเป็นการเรื่องเล่าจากมุมมองผ่านเหมยเหมยใช่ไหมเออเราก็เลยรู้สึกเป็นเด็กไปด้วยเราเลยรู้สึกอึดอัดเราไม่ชอบ
อืม ของลูกอืม อืม
อืม อ่ะส่วนอยู่
ให้สามจุดห้า
ทำไมอ่ะหายไปตั้งหายไปมากกว่าพี่ตั้งดาวครึ่ง
มันมันมันหายไปหลายเรื่องอันนี้คือพูดถึงในมุมของของหนังล้วนๆเลยนะเพราะว่าเราคุยกันเรื่องหนังใช่ไหม
อืม อืม
ก็เอ่อภาพ
อืม
คิดว่าน่าจะได้ คือทำภาพในระดับนี้คือควรจะเป็นแค่หนังสั้น
อืม
สำหรับจานะไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นแบบมูฟวี่ขนาดนี้มันไม่รู้มันเข้าโรงหนังเปล่าไม่น่าจะเข้า
ไม่แน่ใจพี่ไม่แน่ใจ
เออเพราะ
อาจจะทำมา support streaming อย่างเดียวก็ได้ เหมือนเหมือน
เออ
Frozen ทู
คือภาพมันสวยนะไม่ใช่ว่าไม่สวยแต่ว่า ความ smooth ของเฟรมต่อเฟรมหรือว่า หรือหรือบทพูดอะไรอย่างเงี้ยมันมันยังสู้พวกเรื่องอื่นในใน
อืม
Disney Plus ไม่ได้อะไรเงี้ยอย่าง Encanto อะไรเงี้ยเนื้อ storyline อะไรเงี้ย smooth กว่า
อืม
อืม
น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณด้วยอ๋อเมื่อกี้พี่พูดผิดไม่ใช่ไม่ใช่ Frozen ทู Frozen ทูเข้าโรงอยู่
อืม
ที่ไม่เข้าโรงที่เข้าโรงไม่ได้เลยคือมูหลานมูหลานเวอร์ชันเอ่อ real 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 world อะเวอร์ชันคนจริงอะ
อ๋อเพราะคนนั้นเขาสนับสนุนนะเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยว
มันเป็นเรื่องโควิดเขาก็เลยตัดสินใจตัดสินใจถ่ายทอดบน
นึกว่าการเมือง
บน streaming platform โดยที่ใครอยากดูเร็วเนี่ยให้จ่ายเงินเป็น Premiere จ่ายเงินให้
อ๋อ
Premiere นะ
ตอนนั้นเราดูนิดเดียวเลยหนังมันห่วยมากนะ
ดูดูนิดเดียวเพราะว่า you ไม่ชอบ you รับไม่ได้
หนังมันห่วยมากนะ
พี่อะดูจนจบ
ใครดูแล้วสนุกนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
พี่ พี่ไม่สนุกเพราะว่า พี่ดูจนจบเพราะว่าพี่อยากทดลองไอตัว headphone ของมันอะไอตัว spatial head head tracking spatial
อ๋อ อ๋อใช่ตอนนั้นมันมาใหม่
เออมาใหม่ๆพี่จะทดลอง แต่จะบอกว่างี้ครับที่ผมมาชวนคุณจ๋าคุยรายการเรื่องเกี่ยวกับหนังเพราะว่าคุณจ๋าเนี่ยเป็นคนที่ อ่านรหัสของการทำหนังขาดมากกว่าผมเยอะนะครับเช่นเวลาดูหนังด้วยกันเนี่ย เขาจะเขาจะมองออกตั้งแต่การการวางมุมกล้องนะครับการใช้สีการใช้ process สีเนี่ยไปจนถึง storyline แต่ละคน คือ
ๆพูดแล้วเหมือนซาวดูเวียน
เออภาษาหนังอ่ะเขาเรียกภาษาหนังเขาจะอ่านขาดมากเขาจะสามารถเดาล่วงหน้าได้ตลอดนะขณะที่ผมเนี่ยดูไปเรื่อยๆเขาเป็นคน
คนบางคนเขารู้สึกว่าไม่ชอบนะมันจะมีคนที่ไม่ชอบที่ดูหนังกับคนที่เดาอะไรได้
เออก็ก็จริงแต่ว่าพี่พี่ไม่ซีเพราะว่าพี่อยากฟังว่ายูพูดอะไร
แล้ว
พอๆกับหนังจะสื่ออะไรคือพี่ไม่ได้อยากจะดูหนังอย่างเดียวด้วย
แล้วที่เออแล้วมันก็เสียงพากย์เสียงอะไรหนังเรื่องเนี้ยมันยังไม่ค่อยแบบ มันยังมีความ fake อยู่ที่ปลายๆของเสียงอะแบบพูดไม่ถูกคือมันไม่
มืออาชีพมากพอ
เออมันไม่ smooth เท่าแบบอย่างเอลซ่าเอลซ่าไอ Frozen อะ
อืม
อันนั้นคือพากย์แบบ
เนียนใช่ไหม
แบบมั่วอย่างนี้เลยนะ
อืม
คือเขาพากย์ดีมากแต่อันนี้คือพากย์แล้วแบบเออมันก็พูดภาษาอังกฤษอะชัดอะแต่แต่เราฟังเนื้อเสียงออกว่าน่าจะเป็นแบบแบบ แบบให้คน Asian Canadian หรือว่า Asian American อะไรเงี้ย
อืม เออ
ภาภาคอะแต่ แต่ว่ามัน
พอเข้าใจอยู่เรื่องนี้ผมเรื่องนี้
inner มันยังไม่เท่าอ่ะเออ
คือ voice actor เนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอาใครมาก็ได้
เออมันสำคัญนะใช่
เออมันสำคัญมันสำคัญมากแล้วก็ พี่เข้าใจอยู่เพราะว่าอย่างนี้ คนถ้าจ้างคนประสบการณ์แพงเยอะๆมันก็จะแพงไง
หนังมันจะแพง
เออหนังก็จะแพงจ้างอย่างเอลซ่าเงี้ยรับรองมีค่าตัวแพงแน่นอน
เออ ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องทำเป็น full movie ก็ได้ทำเป็นหนังสั้นเหมือนเรื่องเบา ก็ได้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งของดิสนีย์ที่เป็นหนังสั้น
ว่าแต่มันจะปูเรื่องเล่ามันจะเล่าเรื่องไม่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 จบพอ
เออแต่เอาจริงๆมันถือว่ามันสั้นแล้วนะเพราะมันแค่หนึ่งชั่วโมงห้านาที
อืมถูก
แต่ก็รู้สึกว่ามันวางเนื้อเรื่อง ให้มันลำใหญ่ไปนิดนึงอะนะ
อ๋อมันสั้นกว่านี้ได้อีกในความมุมมองอยู่ใช่ไหม
เออแต่ก็แต่ถ้าสั้นกว่านี้เขาก็จะวาง position ตัวเองไม่ถูกไงว่าเขาจะเป็น movie หรือว่าเขาจะเป็นอะไร
เออ จะเป็นหนังสั้นหรือเปล่าหรือว่าอะไร
<laughs>
ไอ้หนึ่งชั่วโมงห้านาทีหนึ่งชั่วโมงต้นๆเนี่ยมันพอกับพวกหนังแลมโบ้ภาคหลังๆเนี่ยนะที่แบบสั้นๆ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องยาวมาก
อืม คนที่เคยจะมีประสบการณ์อย่างนี้มาดูแล้วก็น่าจะรู้สึกว่าเออมันก็อินอะไรเงี้ย
อืม พี่เข้าใจว่ามันจะจับสองแบบคือแบบแรกคือเด็กเด็กวัยรุ่นนะแบบที่ตัวละครเดียวแบบเหมยๆอ่ะ
อืม
กับอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มเนี้ยกลุ่มยังยังพาเลนยังพาเลนเนี่ยที่เป็นเอเชียแล้วยัง บางคนอ่ะหลุดแล้วบางคนไม่สนใจพวกนี้แล้วแต่บางคนยังยังเป็นอย่างนั้นอยู่
อืม อืม
ไม่ใช่บางคนนะเท่าที่พี่สังเกตจากโซเชียลมีเดียพ่อแม่ พ่อแม่วัย early
อื ม
early childhood มันก็ ก็ยังเล่นอย่างนี้อยู่นะก็ยังประมาณนี้อยู่นะ
อืม ถ้าถ้าเลี้ยงลูกอย่างเวลาเลี้ยงลูกตอนนี้เราจะไปกันใหญ่เลยไหม <laughs> ก็คือถ้าเวลาตอนที่เราเลี้ยงลูกกับที่เมืองไทยกับเลี้ยงลูกที่นิวซีแลนด์มันก็
ไม่เป็นไรก็เราพูดนิดหน่อยก็ได้
มันสัมผัสได้ถึงความสไตล์ที่แตกต่างกันแบบเยอะมากอย่างเด็กที่นี่ก็จะแบบ วิ่งเล่นเนี่ยคือมันซนมากเลยนะ
อืม
แบบวิ่ง ไปทุกที่แบบรองทงรองเท้าอะไรเงี้ยไม่ใส่แล้วก็แบบ
อืม
เลอะเทอะแต่ว่าเด็กมันกล้าเล่นกล้าทำอะไรกล้าทำกิจกรรมที่แบบ
พี่เห็นตัวเล็กๆปั่นจักรยานปั่นจักรยานไปกับพ่อแม่นะฮะ
<laughs> สโนว์บอร์ดอย่างเงี้ยที่เราไปเล่นอย่างเงี้ย
เออสโนว์บอร์ดใช่ แล้วก็ถ้าคุณสังเกต
คือเด็ก
ถ้าคุณสังเกตดีนะเด็กที่นะครับไม่ใส่แว่นนะครับเด็กเล็กๆที่นี่ไม่ใส่แว่น
เออเด็กสายตาสั้นน้อยมากเขาเล่น outdoor เยอะมาก
เออไม่เหมือนเด็กไทยเด็กเอเชียนะครับที่ใส่แว่นตั้งแต่เด็กนะครับ
อืม
ซึ่งในหนังมันก็บอกอยู่ว่าไอ้ตัวเอกนางเอกเนี่ยใส่แว่นอยู่คนเดียวป่ะ
เออใช่
ใส่แว่นอยู่คนเดียวนะเพราะว่าการที่ใส่แว่นแบบก็ต้องสมมติตัวเองว่าอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิต
ใส่แว่นอยู่คน
outdoor ตั้งแต่เด็กไม่ได้เล่น outdoor เหมือนเหมือนเธอถึงเขา
ในเรื่องเหมือนเหมือนไม่ได้ไม่ได้ใช้ไงก็คือเลิกเรียนแล้วต้องรีบกลับไปวัด
yeah
ที่เพราะบ้าน บ้านทำอะไรทำ
เป็นวัดครึ่งหนึ่งเนี่ยธุรกิจวัดใช่ไหม
เออธุรกิจทัวร์วัดอะไรเงี้ย
ธุรกิจวัดเออ
เออ
ก็น่าสนุกคือผมคิดว่าคนที่เป็นคนเอเชียอย่างเราเราเนี่ยพูดภาษาไทยเนี่ย สามารถดูแล้วรู้สึกอินได้อินตามได้ไม่ง่ายๆเลยนะเพราะว่าเป็นหนังที่มัน target ไปที่เราเลยนะ
อืม
ครับก็ ลองไปดูกันนะครับอันนี้เราไม่ได้ spoil เท่าไหร่นะเราแค่พูดถึง overview ใช่ไหม
ใช่แต่ถ้ารู้สึกว่า
ก็
spoil ก็ต้องขอโทษ
เดี๋ยวพี่ตั้ง warning ไว้ก่อนแต่ว่าเราจะพยายามไม่ spoil นะครับคือคือให้แค่ให้คนเห็นภาพคร่าวๆว่ามันประมาณนี้
<laughs> อืม
ก็ต้องขอขอขอบคุณมากครับที่ฟังจนจบนะครับ
ต้องถามก่อนถามคนดูว่าอยากให้เราดูหนังเรื่องไหนอีก
ได้ครับได้แจ้งมาแจ้งมาทางเพจเราก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะ
ถ้าอยาก <laughs> ถ้าอยากฟังเราพูด
ได้ครับได้แต่คลิปนี้จะลงหลายที่นะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงเด็กเนี่ยเราจะไปลงเพจ Travel Media ด้วยนะ แล้วก็ลงช่องพอดแคสต์ของ GROOV Studio ปกตินะครับแล้วก็ เป็นรายการเสียงนะแล้วก็เป็นรายการภาพเพราะว่าออกวิดีโอเราถ่ายเป็นคลิปมานะครับก็ ใครสนใจก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ
ได้
ขอบคุณมากครับที่ฟังจนจบสวัสดีครับ
ป่ะ